สวัสดีครับ5นาทีรู้เรื่องราวของนักฟุตบอลโดยเฉพาะฝั่งของลิเวอร์พูลณปัจจุบันนี้นะครับพอเราไปขุดค้นหรือว่า ย้อนกลับไปดูในเรื่องราวใน อดีตที่ผ่านมานะครับเราก็จะได้เห็นนะครับว่าหลายๆคนเนี่ย มันมีหัวจิตหัวใจที่มีความเป็นนักสู้สูงมากนะครับเราเคยพูดถึงไปเกือบ โอ้โหผมเชื่อว่าหลายคนแล้วจอห์น แฮนสันอะที่ผมเคยพูดอยู่เสมอว่านี่คือตัวอย่างแบบเป็นรูปธรรมคนหนึ่งครับที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย คนธรรมดามันก็ทำได้เว้ยคนธรรมดามันก็สามารถจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นหนึ่งหรือเป็นมีความประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองได้นะครับ อีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเคสอีกหนึ่งตัวอย่าง ที่มันน่าจับต้องได้แล้วมันไม่มีล้าสมัยหยิบจับมาพูดตอนไหน ก็สร้างแรงบันดาลใจได้เสมอนั่นคือแอนดี้ โรเบิร์ตสันครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคน คงอ่านเรื่องราวชีวิตของโรโบมาพอสมควรนะครับแต่อยากจะทำคลิปวันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อรวบรวมแล้วก็ ยืนยันอีกครั้งว่าสิ่งที่โรโบมันทำอยู่ทุกวันนี้ มันเจ๋งมากน้อยขนาดไหน เด็กสกอตแลนด์จากกลาสโกว์คนหนึ่งที่โดนเซลติก หมดยกเลิกสัญญาเขาเรียกว่าอะไรหมดสัญญาแล้วไม่ได้ต่อสัญญาใหม่นะครับแล้วก็ระเหเร่ร่อนไปจนกระทั่งไป เล่นอยู่กับทีมควีนส์ปาร์คซึ่งเป็นทีมในระดับลีกรองของสกอตแลนด์นะฮะคนละทีมกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ของอังกฤษนะครับ เล่นอยู่ในลีกรองไปด้วยแล้วก็ทำงาน นะฮะ เป็นพนักงานอยู่ในร้าน Marks and Spencer ไปด้วย Marks and Spencer ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับประมาณนั้นส่วนใหญ่อาจจะดังในเรื่องของเสื้อผ้าหน่อยก็เป็นแคชเชียร์นะครับคอยติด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 อะไรประมาณนี้นะครับเก็บเงินให้กับลูกค้าไป แล้วก็ต่อสู้มาเรื่อยจนกระทั่งย้ายมาอยู่กับดันดีย้ายมาอยู่กับฮาวแล้วก็สุดท้ายย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ 2017 หลังจากที่ฮาวตกชั้น แน่นอนครับยังจำเสียงในวันนั้นได้เลยว่า เกินครึ่งครับที่บอกโอ้โหไปเอานักเตะตกชั้นมามันจะได้เรื่องอะไรมันจะคาดหวังอะไรได้หรือเปล่านะครับไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่านี้แล้วเหรออะไรประมาณนั้นเนี่ยซึ่งมันก็เป็นประมาณในช่วงแรกคือเป็นอย่างที่ทุกคนคิดครับเพราะว่าโรโบถูกดึงมาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเข้ามาเพื่อเป็น option เสริมให้กับอาร์เบโต โมเรโนในตำแหน่งแบ็กซ้าย นะครับเขาประเดิมสนามในเกมแรกในวันที่ 19 สิงหาคม 2017 ในเกมเจอคริสตัลพาเลซแล้วเล่นดีเลยนะครับเป็น Man of the Match ในเกมนั้นเลยลิเวอร์พูลชนะ 1-0 นะครับเพียงแต่ว่า โอกาสความต่อเนื่องเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นพอได้เล่น1นัดหายไปอีก3กลับไปนั่งสำรองกลับมาเล่นอีก1นัดในเกมบอลถ้วยแล้วก็หายไปนะครับ จนกระทั่งอดรนทนไม่ไหวครับประมาณเดือนตุลาคม นะฮะตุลาคม 2017 ครับ โรโบตัดสินใจเดินเข้าไปเคาะประตูห้องของเยอร์เกน คล็อป สิ่งที่ มันน่าสนใจคือ ความรู้สึกณตรงนั้นครับว่า ตอนที่โรโบเดินเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้มีความ โกรธเกรี้ยวหรือว่าเป็นแง่ลบเหมือนแบบเฮ้ยจะเข้าไปเคาะไปถามว่าทำไมผมไม่ได้เล่นครับทำไมคุณไม่เลือกผมอะไรประมาณนั้น ผม ทำไมต้องทำอะไรซื้อมาแล้วทำไมผมเป็นตัวสำรองอะไรประมาณนั้นมันไม่ใช่ไอ้เป็น feeling แบบเกรี้ยวกราดแบบนั้นครับ แต่ความรู้สึกที่โรโบตอนที่ไปเคาะประตูห้องเนี่ยมันเหมือนแบบเด็กคนหนึ่งที่อยากจะรู้จริงๆครับว่า ผมต้องทำยังไงบ้างครับสิ่งที่เขาพูดกับคล็อปในวันนั้นนะครับ เขาพูดประมาณว่าถามกับเจ้านายตรงๆเลยว่าเจ้านายครับ ผมต้องทำอย่างไรบ้างที่จะเข้าใกล้หรือจะมีโอกาสในการลงเล่นเป็นเสตัวจริงมากกว่านี้ คือเข้าไปแบบ ยอมรับตัวเองแล้วซื่อใสมาก แล้วก็อยากรู้จริงๆว่า ต้องทำยังไงครับช่วยบอกผมหน่อยต้องพัฒนาตรงจุดไหน ต้อง ก้าวยกระดับหรือก้าวข้ามอะไรบางอย่างมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ผมต้องทำเพิ่มเติม คือมันคนละ feel นะฮะนึกออกไหมฮะ กับถ้า feel แรกที่เดินเข้าไปแบบเกรี้ยวกราดว่าทำไมผมไม่ส่งผมลงเล่นครับทำไมถึงให้ผมตัวสำรองกับอีก feel หนึ่งที่เดินเข้าไปบอกว่าเจ้านายครับ ผมจะต้องทำยังไงครับถึงจะได้อยู่ในสายตาของเจ้านายบ้างช่วยบอกผมหน่อยช่วยบอกตรงๆผมหน่อย คล็อปแบบทึ่งมากครับคือพอจะรู้อยู่แล้วครับว่านักเตะคนนี้มันมีทัศนคติที่ดีนะครับแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยสิ่งที่คล็อปบอกก็คือโอเค ยอมรับและพอจะเข้าใจสิ่งที่บอกก็ได้คือ ต้องใจเย็น ต้องใช้เวลาในการปรับตัวและก็พิสูจน์ได้เห็นในสนามซ้อมพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นอย่างที่ผมบอกไปหรือสอนไปทุกอย่าง โรโบบอกพอปิดประตูเดินออกมาปั้งเรียบร้อย มันโล่งเลยครับมันแบบเหมือนเป็น ปลดล็อก เดินเข้าสู่โลกใบใหม่เลยคือเขาพอรู้แล้วว่าอ๋อโอเค กูยังอยู่ ในแผนการทำทีมของโค้ชนี่หว่ากูยังอยู่ในสายตาเขานี่หว่าอ่ะจากนี้กูต้องทำอะไรบ้างวะจะทำไงก็ได้ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นและรอคอยโอกาสเตรียมพร้อมเมื่อโอกาสมาถึงแล้วกูจะคว้าไว้ให้ได้ หลังจากนั้น2เดือนถัดมาครับ ปลายปีธันวาคม อัลเบโต โมเรโนเจ็บ นะแล้วก็พักยาวพอสมควร ประมาณ3เดือน ก็เป็นโอกาสนะตรงนั้นครับที่ทำให้โรโบเนี่ยเสียบเข้ามาเป็นตัวจริง และหลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับอย่างที่ทุกคนเห็นกัน โรโบยึดตัวจริงไปโดยเฉพาะในเกมช่วงต้นปี 2018 ครับที่เจอกับแมนซิตี้ชนะไป 4-3 มันมีอยู่ช็อตหนึ่งผมเชื่อว่าเป็นช็อตที่ทุกคนจำได้ติดตานะฮะ โรโบวิ่งไล่จากทางกราบซ้ายคือตำแหน่งพื้นที่ของตัวเองนะฮะวิ่งไล่ผู้เล่นของแมนซิตี้ ไล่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 จนกระทั่งไปหน้ากรอบไปโทษไล่ไปถึงทางนู่นเลยทางกราบขวาของลิเวอร์พูลเลย กลับมา ไล่เป็นแบบวิ่งยาวประมาณ80หลา เสียงเฮเสียงเชียร์ในแอนฟิลด์วันนั้นเนี่ยยังก้องอยู่เลยครับว่าโอ้โหมันชนะใจครับ หลังจากที่ชนะใจโค้ชแล้วหลังจากที่คว้าโอกาสมาได้แล้ว ในวันนั้นนะครับโรโบชนะใจแฟนบอลด้วย แม้ว่าการวิ่งไล่ในครั้งนั้นเนี่ยมันจะจบลงด้วยการไปเสียฟาวล์ให้กับฝั่งตรงข้ามก็ตามแต่ว่า มันเห็นหัวจิตหัวใจมันเห็นวิธีการเล่นที่มันแบบ มึงต้องอย่างนี้ดิวะ มันจะมีแรงสนับสนุนและแรงเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ ยาวเลยครับหลังจากนั้นเดินเครื่องมาเรื่อยๆ จนนับปัจจุบันนี้ โอเคมันอาจจะมีแบบจุดเล็กๆที่เฮ้ยพอเป็นตัวจริงแล้วดูแบบ ดุดันเกินไปหรือเปล่าไปผลักหัวเมสซี่ไปชนพวกริชาร์ลิซอนอโยเซ่เปเรสเนมาอะไรพวกนี้คือโดนมาหมดแล้วโดนผลักหัวโดนชนโดนปะทะอะไรประมาณนั้นโรโบก็ยอมรับว่าโอเค บางครั้งต้องยอมรับว่าเขาทำตัวไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่พอมันลงสนามแล้วเนี่ยนะฮะ feeling ตรงนั้นความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยบางครั้งเขาเอาความรู้สึกของแฟนบอลเข้ามาอยู่ในตัวมากเกินไป มันเลยแบบจะพยายามทำไงได้แบบมันสะใจอ่ะ ดุดันก้าวแกร่งเกรี้ยวกราดจนบางครั้งมันเลยเถิดเกินไปนิดนึง เขาก็รู้ตัวนะฮะเขาก็รู้ตัวก็จะพยายามปรับปรุงตัวไปเรื่อยๆนับจากนี้ แต่ไหนก็ตามแต่ครับตั้งแต่ก้าวมาเป็นตัวจริงติดทีมยอดเยี่ยมในปี 2018-2019 นะครับ มีแอสซิสต์สวยงามมีจังหวะการวิ่งที่ดีมีพละกำลังที่เหลือล้นมีการครอสบอลจากนุ่มเส้นที่ยอดเยี่ยมนะครับสิ่งที่มันคาดหวังไปมากกว่านั้น ก็คืออยากให้โรโบเนี่ยรักษาความสม่ำเสมอแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ และถามนะตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่โกหกตัวเองนะฮะ ถ้ามาวัดกันว่าเฮ้ย ลองหาตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกมาสัก3คนสิ ผมเชื่อว่า เกิน 70-80% ต้องมีชื่อโรโบอยู่ใน top 3 ตรงนั้นครับ นี่คืออีกหนึ่งนักเตะครับที่สามารถบอกอะไรบางอย่างกับพวกเราได้ รู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะฮะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ